คะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
ดีค่ะ กัน
แกะทางนี้นะ ค่ะ แล้วก็เทนี่นะคะ ไม่ต้องเทนะคะ มีตัวนี้ด้วย ไถชานมันจะหมุนหมุนนะคะ ถ้าคุณคะหนูอยากไถชานจ้า
ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเราดูอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรแถมมาให้บ้างค่ะ
มีด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยว
กันด้วยนะคะ
เดี๋ยวอธิบายก่อนค่ะมีอะไรบ้าง
แบบนี้นะคะ มีแปรงฟัน
มีอะไรอีกคะ
ฟันแบบนี้
แกะได้เลยแกะแกะแล้วบอกแม่ค่ะ
มันก็จะหมุนด้วยนะคะ
มี Play-Doh อู้ Play-Doh แถมมาให้กี่สีคะดูสิ
สีขาวมันจะได้ สามสีนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะคะ อันนี้มันเป็นแปรงฟันนะคะ
Play-Doh ได้สีขาวสามอันนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะทำฟันจะทำนั่นทำนี่แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบเลย
อยากทำฟัน
โอ้เขาใส่มาเหมือนกันส่งมาเหมือนกันผิด แต่นี่ข้างใน Play-Doh นะคะ มันมีหน้าอย่างนี้ หน้าเหมือนกันนะ ปกติมันจะมีอีกอันนึงเนาะไว้ที่พื้น อันนี้ก็เป็นข้างบนของมันนะคะ นี่เป็นฟันบนเนาะ แล้วก็จะต้องมีฟันล่าง แต่ปรากฏว่ามันเขาส่งฟันบนเข้ามาสองอัน ในกล่องมันผิดนะคะ ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าให้คนละอันเลยนะ โอเคไหมคะ
เท
อ่า
ต้องการแปรงฟัน
อ๋อ ได้เลยค่ะ
เจม เจมต้องการไขฟันปลอม
เออ ตอนนี้หนูยิ้มทำอะไรคะ
ทำเป็นฟันค่ะ
อ๋อ ใส่แปรงฟันทำอะไร
ตอนนี้หนูอยากทำฟันอยู่นะ ก็แกะออก ตอนนี้ยิ้มจะทำผักนะคะ
นี่ไง
นี่ไงผัก นี่นะคะ
อ่า โชว์หน่อยค่ะ
ฉันทำแกะออกมาข้างในได้นะคะ
นี่ไงผัก
ฉันทำให้เหมือนเขาได้นะคะ
อ๋อเหรอคะ
โดยการให้มันจิตก่อน แล้วก็แยมก็แกะออกมาค่ะ
อ๋อค่ะ
ทำฟัน
อ่าขอดูหน่อยฟันหนูแย้ม
ยิ้ม ยิ้ม
อ่า มันหมุนๆได้ใช่ไหมคะ พอเราใส่ถ่านเสร็จ เราใส่ถ่านเสร็จนี้นะคะ
จะต้องการแปรงฟัน
นี่ เอาฟันเอาฟันใส่ให้ครบทุกซี่ก่อนสิคะ ฟันใส่ให้ครบทุกซี่ก่อนค่ะ อันนี้เป็นแปรงฟันนะคะ เมื่อเราใส่ Play-Doh ลงไป แล้วก็กด
นี่เลย
มันก็จะยาวมา แล้วก็แปรงฟันนี่ค่ะ ถ้าใครใส่อาร์ตใส่ต้องให้ฟันต้องให้ใส่ทุกซี่เลยนะคะ
ต้องการไข่ทุกที่เลย
ค่ะ ใส่ทุกซี่เลยนะคะ
อุ้ย จะทำผักติดฟันแล้วนะ จะกำลังทำฟันอยู่นะคะตอนนี้
อ๋อค่ะ
ทำฟันให้คนไข้อยู่
ทำฟันให้คนไข้อยู่เหรอคะ
ใครเอาออกมาคนละหนึ่งที่ได้ด้วย
อ๋อค่ะอ่า
ให้เหมือนเขา
นี่นะคะฟันของหนูแย้มค่ะ <laughs> อืม
จะทำฟันเล็ก
ค่ะ
เหมือนเขา
ค่ะ อุ้ยมีอะไรเขียวๆอ่ะ
ผัก
ผักนะคะ
อันนี้นะขอหน่อยนะ
อ่าตอนนี้หนูยิ้มแล้วค่ะ หนูยิ้มทำอะไรอยู่
ทำฟันอยู่ค่ะ
ค่ะ
นี่ไง ให้ปุ๋ยค่อยตลกนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ โอ้นี่อะไรสีเขียวๆด้วยล่ะคะ
ผัก
ผัก อันนี้ทำอะไรคะ
ตอนนี้หนูแย้มทำทำเองอยู่นะคะทำ
อ๋อหนูแย้มมาหนูแย้มก่อน
แย้มกดทำเอง
ไหนอะคะแมงชี้ให้หน่อยค่ะ
แย้มให้มือกดทำเอง
ชี้ให้ดูหน่อยแมงอยู่ไหน โอ้แมงสีแดงเหรอคะ
ค่ะ
โอ้
มากินฟันสีแดง
ค่ะ
น่ากลัวมาก
เดี๋ยวตอนนี้ยิ้มแล้วคะ หนูยิ้มทำอะไรคะ
ทำ ฝาก ผัก ปากหลุดต้องให้มันติดก่อนนะ
อ๋อ
ติดกับฟันก่อนถึงเราจะแบบนี้ แล้วก็เอาที่คีบ ถ้าคุยค่ะยันถ่ายแว่นตาไม่ทันดูอ่ะ
เอาออกก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อ่า
เออก่อนนี้จะทำเป็นรูรูก่อน
อ๋อ ทำเป็นรูๆเหรอคะ โอ้ ตอนนี้หกเลอะเทอะมากเลยนะคะ โตคุณหมอ โอ้ ลิ้นทำได้หรือยังคะ
ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
อยากทองดูแม่กินฟัน
อ๋อ ได้ค่ะ
ฝัก ปากหลุด
<laughs> แหม ลืมอีกแล้ว ผักค่ะ อ๋อ ผักหลุด มาดูของหนูแย้มนะคะ อันนี้ฟันของหนูแย้ม แดงๆนี่คืออะไรคะ
แดงๆคือแมลง
สีเขียวคือ
กัดฟัน คือผัก
สีขาวคือ
ฟัน
อ๋อค่ะ
ยีไม่กินฟัน
ตอนนี้หนูยิ้มทำอะไรอยู่คะ
ของแปรงกินฟันแม่วีแม่ทำฟันเยอะๆเลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ อ๋อ เอา Play-Doh ใส่ลงไป แม่ในแม่พิมพ์ แล้วทำไงต่อคะ
ก็ ไม่ต้องมาถ่าย
อู้มีลิ้นด้วย ไหนคะลิ้น ค่ะ
เดี๋ยวแม่ทำลิ้นให้ตอนที่แยมไถ่ฟันหมดแล้วก็ไถ่ผักหมดแล้วก็ไถ่แมลงกินฟันหมด
อ๋อได้ ได้ค่ะ ทำให้หมดแล้วเรียกคุณแม่นะคะ บอกคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้เนาะ ขอดูหน่อยค่ะฟัน
แค่ขอฟัน ขอที่ทำฟันหน่อย่นะ
นี
จะเอาไว้ทำฟัน ยังจะทำฟันอยู่ตัวนี้ ถ้าฟันสีค่ะหมดเดี๋ยวก็ใช้ฟันเดี๋ยวก็ใช้สีขาวอันอื่นก็ได้
มีคุณหมอเพื่อน
ร้อน
คุณหมอร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนละ นี่ย้ำทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้ยิ้มทำ
ทำอะไรคะเนี่ย อันเนี้ย
ทำ แมงกินฟันตรงนี้นะคะแต่ยังไม่ใช่นะคะ
อ๋อ ต้องกดลงไปแรงๆหรือเปล่าคะ
แล้วก็มีที่คีบออกด้วยนะคะ
มันถึงจะ ทำเหมือนเป็นเหล็กดัดฟันได้ ตอนนี้หนูแย้มจะทำเป็นเหล็กดัดฟันนะคะ
แต่มันก็สวยอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะ หนูแย้ม สวย
หนึ่งที่ต้องต้องต้อง
อ๋อ อันนี้จะ
เท่าเล็ดอะ
อ๋อ ทำเหล็กดัดฟันกดลงไปแรงๆค่ะ ทำเหล็กดัดฟัน <laughs> หนูแย้มมันเย็นหมดแล้วหรือเปล่าคะ
แต่ก็ได้ได้อยู่
อ๋อ ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูฟันหนูยิ้มนะคะ โอ้โห
ฟันผุ
ฟันใหญ่มากเลย
ฟันผุเยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห ทำทำยังไงต่อคะ ฟันผุอย่างเงี้ย
ต้องดึงฟันออกแน่ๆดึงฟันออกต้องเอาที่คีบ
ยังไงคะทำ อ๋อ ฟันผุเยอะมากใช่ไหมคะ
แต่ต้องทำฟันเยอะๆก่อนนะถึงจะเอาออกนะคะฟันเย็มได้ครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยยิ้มเริ่มจะเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อืมเจมขอที่ซ้ำฟันหน่อย
อ่า พอหนูยิ้มเสร็จแล้ว หนูยิ้มไม่ต้องใช้แล้วเนาะ หน้าตาขมักเขม้นมากเลยนะคะ
ต้องโดนถอนฟัน
อ๋อ ต้องโดนถอนฟันออก
เห็นไหมอี อี
จะทำเป็นฟัน
อีแมงกินฟัน
เย้
คุณลุงหนวดไม่มีฟันต้องเติมฟันใหม่
ค่ะ เดี๋ยวมาดูของหนูแย้มบ้าง
นะ
อ่า หนูแย้มทำไงบ้างคะ
เติมฟัน
ขัดฟันเอาเศษอาหารออกก่อน
ทำฟัน
อ่า ตรวจฟันก่อนนะคะ
ฟันผุเยอะเลยค่ะแล้วก็ต้องมีนี้ด้วย
ค่ะ ขัดเอาเศษอาหารออกก่อน
ยิ้มเริ่มจะเติมฟันใหม่แล้วนะแม่ปุ๋ย
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ทำไงต่ออีกคะ
ถอนฟัน
อ่า ถอนฟัน หยิบเศษอาหารออกก่อนสิคะ
ไม่เอาเลยค่ะที่คีบเอา
อ่า ใช่ค่ะ
ลืมไป
อะไรคะ
ลืมไปกินฟันที่หนูที่เจ
โอ้โห มันหลุด มันหลุด อู้ดูดไปอีกแล้ว <laughs>
คนที่นี้เป็นรูนะคะ
ค่ะ อ๋อ มีเอาฟันมาใส่ที่เดิมด้วยเหรอคะ
เพราะมันไม่ค่อยเพราะมันไม่ค่อยออกบางอันก็ไม่ออก
ค่ะ
ถอดฟัน
อ๋อ ถอนฟันแล้วใช่ไหมคะ
ถอดฟันถงที่
ค่ะ
ด้านหน้า
หยิบออกเลยค่ะ
ที่เอา
เอามาใส่ใหม่ทำไมอีกอะคะ
ถอนฟันตรงนี้
เอามาใส่ใหม่ทำไมอีก
ถอนฟันตรงนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พยายามลืมเขาไป
<laughs> อย่างนี้คนไข้ไม่เจ็บแย่เหรอคะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ บาย